สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเทคนิคดีๆของ KineMaster นะครับในการที่จะทำให้ แยกร่างเขาเรียกว่าแยกร่างนะครับเทคนิคดีๆอย่างนี้เนี่ยสามารถทำได้ ใน KineMaster ด้วยมือถือของเราไปดูเลยครับว่ามันเป็นยังไง วันนี้จะมีแขกรับเชิญหรือเปล่าเนาะ ลองดูนะครับ ติดตามกันชมเลยนะครับว่าการทำเทคนิคนี้ทำได้อย่างไง ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปดูเลย
ฮะ สวัสดีครับ
ใครมาเอ่ย ใครเนี่ยก็เป็นฝาแฝดคุณไง
อ้าวเหรอ
มารับชมเทคนิคดีๆกับคุณ
งั้นไปชมด้วยกันเลย
ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ
ตามเลยนะครับ
ครับส่วนวิธีการทำนะครับเราก็ นำภาพถ่ายนะครับหรือวิดีโอนะครับเราก็ถ่ายทำวิดีโอขึ้นมาว่าเรานั่งคุยกับกล้องอยู่นะครับแล้วก็พูดทักทายไปตามเนื้อหาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จำลองว่าเรากำลังพูดกับอีกคนนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายทำว่าเป็นอีกคนหนึ่งมานะครับในฉากเดียวกันเนี่ยครับถ่ายได้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับตัดหัวตัดท้ายหรือว่าตัดแต่งในช่องที่เราไม่ต้องการออกเสร็จแล้วเราทำการ Copy นะครับซ้อนขึ้นมาเป็นอีกหนึ่ง layer นะครับ เมื่อซ้อนขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เทคนิคของการ แบ่งหน้าจอนะครับ เมื่อเราได้ ทำวิดีโอซ้อนขึ้นมาเป็นอีกหนึ่ง layer แล้วนะครับ ให้เราไปทำการตัดหัวตัดท้ายออกสักนิดนึงนะครับเราก็ดูว่า base หลักของ footage ของเราเนี่ยช่วงไหนที่กำลังหันมาสนทนากับอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็เราลองตัดช่วงนั้นนะครับอันนี้ก็เราก็จะตัดด้าน ซ้ายมือออกนะครับในช่วงที่กำลังสนทนา เมื่อเราตัดออกเนี่ยนะครับในขณะที่เราเล่นวิดีโอเนี่ยเราก็จะเห็น footage ใน layer แรกของเรานะครับเล่นมาถึงตรงนี้พอหันหน้าที่จะไปคุยกับอีกคนนึงก็จะซ้อนภาพที่เป็น layer ที่เราโผล่ขึ้นมา ทีนี้วิธีการซ้อน layer ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ไปเลือก layer นี้แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน นะครับ การ เลื่อนตำแหน่งภาพนะครับเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราก็เอามือจิ้มที่ layer ที่2เนี่ยครับเลื่อนหาตำแหน่ง นะครับวิดีโอที่ไปตำแหน่งที่ มีบุคคลที่2โผล่เข้ามาพอดีนะครับเมื่อเราเลือกได้แล้วหยุดตำแหน่งนี้แล้วปั๊บนะครับแล้วก็ทำการ ขยายให้ มีขนาดภาพเท่าๆกับ layer แรกนะครับเมื่อขยายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการแบ่งหน้าจอนะครับ การแบ่งหน้าจอทำยังไงนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่อยู่แถวบนสุดเลยนะครับ แถวบนสุดขวามือสุดเลยนะครับ ที่มีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดๆๆนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกการแบ่งหน้าจอต่างๆนะครับ อันนี้เราแบ่งซ้ายกับขวาอย่างละครึ่งนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมการยืดหดของหน้าจอได้นะครับ ว่าเราจะแบ่งในสัดส่วนที่เท่าไหร่ จะแบ่งเป็นกี่หน้าจอก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะแบ่งครึ่งต่อครึ่ง เพราะทำเป็นการสนทนาของบุคคล 2 คนนะครับเมื่อได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ลองมาเล่นดูว่า บุคคลที่ 2 ที่โผล่เข้ามาในภาพเนี่ยนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ พอดีกันหรือเปล่านะครับ เราก็สนทนาลองดูนะครับกำลังพูดคุยอยู่ อ้าว คนนี้มาก็ เดินเข้ามาในฉาก เราก็สามารถที่จะ ตัดหน้าตัดหลังแล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้มัน พอดีกันนะครับลองปรับแต่งดูนะครับว่า ตอนนี้บุคคลคนที่2นะครับอีกคนหนึ่งคนด้านขวามือโผล่เข้ามาในช่วงที่เราหันหน้าไปพอดีนะครับ มันอาจจะเร็วไปหรือช้าไปเราก็ใช้ในการที่จะเคลื่อนหรือว่าปรับ ตำแหน่งนะครับของ layer ที่2เนี่ยนะครับให้เร็วหรือให้ช้านะครับเลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังเพื่อที่จะให้ ไทม์ไลน์เนี่ยออกมาแบบ smooth ที่สุดเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ อันนี้ยังไม่ smooth นะครับ เราก็จะต้องเห็นไหมฮะคนด้านขวานี่ไหว้และอีกคนหนึ่งเดินนะครับเราก็ต้องตัดออกนะครับ โดยการตัดข้างหน้านะครับ ด้านซ้ายมือออก แล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้มันพอดีนะครับ ว่าในช่วงที่ทักทายหรือช่วงที่พูดถึงนะครับ คนนี้ก็โผล่เข้ามาพอดี เมื่อเราปรับแต่งได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีช้าไม่มี การ delay ยังไงแล้วนะครับนะสวัสดีครับเห็นไหมฮะ มีการสนทนานะครับ เราต้องเว้นจังหวะการสนทนาด้วยให้จำลองว่าเหมือนกับคนสองคนกำลังพูดสนทนากันอะไรประมาณนี้นะครับ ขนาดภาพเล็กใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่การขยายนะครับ ว่าเราจะขยายให้ตัวเล็กตัวใหญ่เท่ากันหรือ เล็กกว่ากัน เมื่อได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเราก็ลองมา play ดูนะครับ ขยับตำแหน่งขยับ layer ที่ 1 ที่2เนี่ยให้มัน smooth กันที่สุดเห็นไหมครับ มันจะได้ดูแล้วเป็นธรรมชาติ ส่วนการแบ่งหน้าจออย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ เลื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้อย่าง ในช่วงที่ไหว้เห็นไหมครับ จะเห็นว่า เมื่อตัดขอบไปแล้วก็จะเห็นว่าตัดบางส่วนไป เพราะนั้นเราก็ขยายให้กว้างขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ เมื่อได้อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งทุกอย่าง ถูกต้องปกติแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วนะครับ เราก็มาลองมาปรับสีสักนิดหนึ่งนะครับ การปรับสีจะเห็นว่า ฉากที่ 1 กับฉากที่ 2 ที่เราแบ่งหน้าจอแล้วก็ซ้อนขึ้นมาเนี่ยครับจะเห็นว่าสีเนี่ย background ข้างหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ เมื่อแตกต่างกันเราก็สามารถที่จะไปควบคุมนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับในการที่จะลดสีเพิ่มแสงเพิ่มความอิ่มตัวของ สีของแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เมื่อใกล้เคียงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติ นะครับ เหตุผลที่ แสงมันไม่เท่ากันเนื่องจากว่าสีเสื้อนะครับ สีเสื้อ เพราะนั้นกล้องเขาจะ auto focus นะครับ auto focus แล้วทีนี้จะทำให้การปรับแสงอัตโนมัติพอดีเราใช้กล้องจากมือถือเนี่ยนะครับเป็นตัวถ่ายไม่ใช่ใช้กล้องตัวใหญ่นะครับ เลยทำให้การที่จะล็อกค่า รูรับแสงหรือว่าค่า ISO อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่เราก็สามารถใช้คำสั่งของ KineMaster นะครับในการปรับโทนสี นะครับปรับแต่งสีนะครับเราลองกดเข้าไปนะครับ หรือว่าจะใช้การผสมอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะลดแสงลงมาเพื่อให้มัน balance กันให้ได้นะครับ กล้องบางตัวสามารถที่จะล็อก white balance ได้นะครับ การปรับโทนสีนะครับ เราก็ลองมาปรับดูให้ smooth ที่สุดนะครับ เมื่อเราปรับแต่งทุกอย่างได้ใกล้เคียงนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะ เอาชิ้นงานวิดีโอนี้นะครับขึ้นไป ทำการ Export ออกไปได้เลยนะครับ พอดีในคลิปนี้เราถ่ายไว้ที่ฉากหลังเป็น green screen นะครับ เพื่อที่จะตัดออกเนาะแล้วก็เลยทำให้ ฉากหลังเนี่ยจะต้องสีใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เวลาเราไปเอาฉากเขียวออกไปซ้อน layer เข้ามาก็จะทำให้ได้ความใกล้เคียงที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราถ่ายโดยที่ไม่ใช้ green screen นะครับใช้จาก background จริงๆเลยนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ภาพ ของฉากหลังเนี่ย ไม่คงที่นะครับ เมื่อเราได้ความใกล้เคียงกัน แล้วก็ตำแหน่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ นำวิดีโอเนี้ย ออกไปเผยแพร่ได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ ในการแบ่งหน้าจอทำบุคคล 2 คน 3 คนนะครับ อยู่ในเฟรมเดียวกัน อยู่ในเนื้อหาเดียวกัน ก็ทำง่ายๆด้วย KineMaster แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไปเข้าใน KineMaster อีกทีหนึ่งแล้วก็เอาฉากเขียวออกนะครับ แล้วก็ซ้อนภาพ background ข้างหลังนะครับ เราก็จะได้ผลงานแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดสงสัย เทคนิคการทำแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองเขียนคำถามฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูผลงานการตัดต่อของเราได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเทคนิคดีๆของ KineMaster นะครับในการที่จะทำให้ แยกร่างเขาเรียกว่าแยกร่างนะครับ เทคนิคดีๆ อย่างนี้เนี่ยสามารถทำได้ ใน KineMaster ด้วยมือถือของเราไปดูเลยครับว่ามันเป็นยังไง เอ๊ะวันนี้จะมีแขกรับเชิญหรือเปล่าเนาะ ลองดูนะครับ ติดตามกันชมเลยนะครับว่าการทำเทคนิคนี้ทำได้อย่างไร ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปดูเลยฮะ
สวัสดีครับ
ใครมาเอ่ย ใครเนี่ยก็เป็นฝาแฝดคุณไง
โอ้ อ้าวเหรอ
มารับชมเทคนิคดีๆกับคุณ
งั้นไปชมด้วยกันเลย
ไปดูกันเลยครับเพื่อน
ตามเลยนะครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝากคลิปดีๆอย่างนี้ไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ